วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งและลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่งค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่งค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ